นี่ครับ สูตรเด็ด วันนี้นะแมน แมนฟิชชิ่ง งอกะเบ็ดเพียบดอ เตรียมวัดเลยแมน เอ้กินข้ามือแล้ว ปลาใหญ่ครับเอาปลาใหญ่ หมายเดิม โอ้ เอ้ยเอ้ย
มาแล้ว ก็แบบแผงยังวิ่งเป๊ก
โอ้โห โอ้โห
โอ้ลื่นดู
โอ้โห
ร้อนกินได้เลย ห่างใกล้แพร่ไหม คือเนี่ย นี่ หมอที่เขานอนในรถเนี่ย หมอคอหักเลยคนล้มมัดอีก
เอาตีนั่นบอกเอาตี โรงพยาบาลบอกตี ใส่มันหมดเห็นไหมอาหารเนี่ย มีสองหลังสามหลังเลยนะ หมดเนาะมาเปียปาก
เดี๋ยวจีเหลียวจอมอยู่
ปากเปียมาเนาะ
เปลี่ยนอาหารกัน
เปียปากกาปากเกือปากเกือ
ปุ่นเลยเนี่ยมานี่ แมนฟิชชิ่งครับ สุดยอดเลยนี่ปลาบูท้องออกแล้ว
ยอดครับ หมาแห้วครับมาเลย
อืม สูตรได้ก็ได้เอา
แม่นปลาไดซิ่ง
อืม
ยกให้มากินนะแรงนะ
ก็บซาบแคบหมูอ่ะอาหารนี่เปิดกำ
เบรกมันเนาะ
แคบหมูซาบด้วยลูก